สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนใช้โปรแกรม phoshow Gold นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีโปรแกรมนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปข้างล่างนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าใครติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้ว หรือมีโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ ให้เรานะครับทำการดับเบิลคลิกเข้ามาที่โปรแกรมนะครับ จากนั้นนะครับโปรแกรมของเรานะครับ จะเด้งขึ้นมาหน้าต่างจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะสอนการใช้โปรแกรมแบบรวบรัดตัดตอนนะครับเผื่อที่จะนำไปใช้ได้อย่างคล่องนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำตามขั้นตอนทุกอย่างก็ได้นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมอยากให้ผู้ใช้โปรแกรมทุกท่านนะครับ ไปเตรียมรูปภาพมาก่อนนะครับ ซึ่งรูปภาพทั้งหมดนี้ผมได้เตรียมมาแล้วนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 10 รูปนะครับ ผมจะเก็บไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ ทีนี้เมื่อเราเตรียมโปรเจกต์เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการเปิด หน้าต่างขึ้นมาคู่กันแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายมือของผมนะครับ จะเป็นหน้าต่างของโปรแกรมนะครับ phoshow Gold นะครับ ด้านขวามือนะครับ จะเป็นรูปภาพที่เราจะนำมาใช้งานนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรานะครับ ดึงนะครับ ดึงอะไรล่ะ ดึงรูปนี่แหละครับ ดึงรูปเข้ามาเนาะ นี่ครับ ลากทั้งหมดเลยนะครับ เข้ามาไว้ที่ช่องของสไลด์ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ตุ้มนะครับ โปรแกรมก็จะทำการประมวลผลนะครับ ทีนี้นะครับ เราได้แล้วนะครับ ทีนี้รูปทั้งหมดที่เราดึงมานะครับ มันจะมาอยู่ที่สไลด์ข้างล่างนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 10 รูปนะครับ แต่ถ้าใครไม่ครบนะครับ ก็ดึงเข้ามาใหม่นะ มันสามารถดึงได้นะครับ ลากลงลากลงแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับทีนี้ ผมจะทำการพับหน้าต่างตัวนี้ลง ปึ๊บ แล้วก็ขยาย เฟรมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขยายหน้าจอ ทีนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำเอฟเฟกต์ถ้าเราไม่ทำเอฟเฟกต์นะครับ ผมกดเล่นดูนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นแบบภาพนิ่งๆนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยน สไลด์ไปแบบนี้ครับ โอ้ใจจะขาดนะครับ โอเคนะครับ ภาพนี้มันเป็นภาพซ้ำนะครับ ภาพซ้ำเดี๋ยวผมจะขอลบออกก่อน สามารถกดปุ่ม delete ได้นะครับ ทีนี้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดเลือกรูปภาพทั้งหมดนะครับ วิธีการเลือกรูปภาพทั้งหมดของผมนะครับ จะทำการคลิกที่รูปหนึ่งรูปก่อนนะครับ แล้วกด Ctrl A นะครับ จากนั้นก็ไปที่คำว่า Effect ตรงนี้นะครับ เห็นไหมหน้าต่าง Effect ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้นะครับมันจะมีหมวดหมู่นะครับ แบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยนะครับให้เราเลือกนะครับ เราก็ลองเลือกเล่นดูนะครับนำไปใช้ดูนะครับ มันจะมี template ให้เราเลือกเยอะมากนะครับ ผมจะเลือกเอา template สักหนึ่งตัวหนึ่ง ผมจะเลือกเอา template สักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ 3D นะครับ motion 3D แล้วผมก็จะเลือกข้างใน motion 3D เป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะกดคำว่า apply to slide นะครับ แล้วก็กดคำว่าโอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรากดใช้แล้วนะครับ มันจะขึ้นคำว่า use ตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับกด done ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการเรียกใช้นะครับ template ของมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็กด done ไปครับ ตึ้งเห็นไหมครับ รูปภาพของเรานะครับ เนี่ยมันมาแล้วนะครับ เห็นไหมมันจะมี template ที่เราเลือกมานะครับ ลองกดเล่นดูก็ได้ครับ แบบนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ ทีนี้สังเกตเห็นว่ารูปภาพของเรานะครับ มันช้ามากนะครับ พอมันช้านะครับ มันทำให้เราอืดนะครับ ภาพวิดีโอของเราอืดมันช้า มันดูเป็นเหนื่อยๆนะครับ วิธีการเปลี่ยนรูปภาพให้มันเร็วขึ้นนะครับ เราดูนะครับ อันนี้ AB ตรงนี้นะครับ มันเป็นการเปลี่ยนเฟรมนะครับ เปลี่ยนเฟรมรูปภาพ แต่ถ้าเป็นตรงนี้นะครับ ในรูปภาพตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 นะครับ มันเป็นเนื้อหานะครับ หรือเป็นรูปภาพของเรานั่นเองนะครับ ผมอยากให้รูปภาพทั้งหมดของผมนะครับ มันเล่นอยู่สักประมาณ 2 วินะครับ ผมก็ทำการคลิกที่รูปภาพรูปแรก กด Ctrl A นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ครับ จากเลข 3 ตรงนี้เป็นเลข 2 แล้วกด Enter ครับ จะสังเกตเห็นว่า เห็นไหมครับ เฟรมมันเปลี่ยนไปทุกเฟรมเลยนะครับ ลองกดเล่นดูครับ นี่ครับ มันก็จะเร็วขึ้นมานะครับ ทีนี้การเปลี่ยนฉากนะครับ ทีนี้ถึงการเปลี่ยนฉากและการเปลี่ยนฉากมันช้านะครับ ผมก็ไปเปลี่ยนครับ เป็นเลข1นะครับ อันนี้มันจะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมกด Ctrl A นะครับ เห็นไหม ทีนี้ผมจะลากไทม์ไลน์มาแล้วก็กดเล่นดูอีกครั้งหนึ่งครับ มันก็จะเร็วขึ้นครับ พอเปลี่ยนฉากปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะเร็วขึ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ การใช้โปรแกรม phoshow Gold นะครับ แต่ถ้าใครต้องการเปลี่ยนขณะเปลี่ยนเฟรมนะครับ เป็นอันอื่นนะครับ ก็เอาเมาส์นะครับ ไปคลิกพื้นที่ว่างๆ ตรงไหนก็ได้นะครับ ให้มันหายไปแบบนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าผมต้องการเปลี่ยนรูปภาพที่ 2 กับที่ 3 นะครับ ผมก็ไปคลิกที่ AB ตรงนี้ครับ ตึ้ง นี่ครับ มันก็จะมีให้เราเลือกครับในการเปลี่ยนหน้า เยอะแยะมากเลยนะครับ ก็ลองกดเล่นดูนะครับผมจะเอาเป็นแบบเบสิกกันแล้วกันนะครับเปลี่ยนเอาเป็นตรงนี้ดีกว่านะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นmotion 3D นะครับ แล้วก็เลือกเอาตัวนี้สักหนึ่งตัวอย่างนะครับ มันจะมีตัวอย่างให้เราเล่นดูด้วยนะครับ สังเกตดูด้านมุมขวาบน เอ้ย มุมซ้ายบนนะครับอ๋อไปละผม สังเกตดูนะครับ เห็นไหม มันก็จะมีหลาย ๆ อันเลยนะครับ ลองเล่นดู พอเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการ พอเราได้เอฟเฟกต์ที่เราต้องการแล้วนะครับ อ่ะ โอเค ก็กด apply ไปครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีรูปร่างที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ก็ลองกดเล่นดู ลองเปลี่ยนดูนะครับ ทีนี้ผมจะลองกดเล่นดูนะครับ สไลด์ที่ 1 รูปภาพที่1นะครับ เจอรูปภาพที่ 2 จากนั้นเจอเอฟเฟกต์ที่ผมเปลี่ยนนะครับ เห็นไหม โอเคครับ อันนี้ก็คือรูปแบบการใช้งานนะครับ ลองนำไปเล่นดู ขั้นตอนต่อมานะครับ การ Export นำไปใช้ล่ะทำยังไงนะครับ ให้เราไปที่คำว่า Publish ตรงนี้นะครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ จากนั้นจะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมา ให้เราไปที่คำว่า Video File นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ กด 1 ครั้งนะครับ โปรแกรมก็จะทำการประมวลผลนะครับ ทีนี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ 1080p นะครับ จากนั้น frame rate นะครับ ผมแนะนำให้เลือกเป็น 60 fps นะครับ มันจะมีความละมุนกว่านะครับ แต่ถ้าใครคอมใครช้านะครับ ก็เอาเป็น 30 ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันเนาะ ผมจะเลือกเป็น 60 นะครับ จากนั้นให้เรากด create เลยนะครับ ถ้าเราเลือกเสร็จแล้ว ตำแหน่งที่ผมจะจัดเก็บไว้นะครับ ผมจะเอาไว้ที่หน้าจอ Desktop นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า 1 นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการกด Save นะครับ โปรแกรมก็จะทำการ Random ออกมานะครับ โปรแกรมก็จะทำการ Render ประมวลผลออกมานะครับ เมื่อโปรแกรม Render เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดโอเคไปพับหน้าต่างลงนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี่ครับ หน้าจอเดสก์ท็อปของผมเนี่ย แล้วก็ลองกดเล่นดูนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เราสามารถนำเอาโปรแกรมนี้นะครับ ไปใช้ในโปรแกรมงานต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประเมินคุณครูนะครับ คุณครูผู้ช่วย หรือประเมินวิทยาฐานะอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้เอฟเฟกต์ให้มันดูดีนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นงานแต่งนะครับ หรือเป็นการรีวิวสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองนำโปรแกรมนี้ไปใช้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ